สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอิงจะมารีวิวขนมนะคะ นี่มันจะเป็นแบบนี่ขนมอันนี้มันจะเป็นแบบวุ้นๆแล้วมันก็จะคล้ายๆเหมือนยาสีฟันเดี๋ยวจะกินให้ดูนะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวอันอื่นให้นะคะ ต่อไปก็จะมารีวิวขนมนั่นเองค่ะ นี่มันจะคล้ายๆเหมือนเมตามินซีเดี๋ยวเรามาแกะขนมกันนะคะ เนี่ยมันจะแกะยากนิดนึงนะคะเนี่ย รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะ ต้องเอาฟันแกะนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะเอาฟันแกะได้ไหมคะเนี่ยเอาฟันแกะ นี่นะคะมันจะเป็นแบบนี้นี่ นี่นะคะแกะได้แล้วค่ะนี่ค่ะนี่มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแต่กินให้ดูนะคะนี่มันก็จะมีกลมๆอยู่ตรงนี้ค่ะ อร่อยมาก อุ้ย นี่กินเนี่ย อร่อยมากๆเลยค่ะ คล้ายๆมันไม่เหมือนเมตามินซีนะคะ แต่มันอร่อย มันอร่อยมากเลยนะคะ มันอร่อยเท่า มาร์ชเมลโล่เลยค่ะ อร่อยมากเลย ไปนะคะจะเป็นไอศครีมกลิ่นองุ่นนะคะเดี๋ยวจะกินให้ดูนะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆว้าวโอ้ยเป็นไอติมแบบนี้นะคะนี่เนี่ยเป็นไอติมแบบนี้เนี่ยนะคะนี่ค่ะนี่ค่ะเดี๋ยวลองกินนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะมันมีรส น้ำเขียวแล้วก็มีรสโค้กค่ะ มีรสสตรอเบอรี่ด้วยค่ะ นะคะนี่แล้วก็มีรสองุ่นด้วยนะคะ ไม่รู้ว่ามันมีรสแตงโมหรือเปล่า คะท่านี้ละค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมารีวิวใหม่นะคะบ๊ายบาย